เวลาหนาวๆอ่ะเราใส่เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนแล้วก็ในถุงนอนอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีนอนไม่ค่อยนุ่มแต่ว่าโอ้โห ไอ้พวกวัวที่อายุประมาณสัก4ปี5ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะไม่กลัวอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับผม Worawich1นะครับในวันนี้นะครับผมก็มาถึงที่เขาวัวนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับบนนี้จะมัดอยู่3ตัวแต่เมื่อวานนะครับเพิ่งจะเอาไป ลงไปข้างล่างนะครับ2ตัวตอนนี้ก็เหลือไอ้หมีแพนด้านะครับตัวเดียวนะครับ หรือว่าไอ้เขียวนะครับที่ผมเรียกเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ผมตั้งชื่อให้ละว่าไอ้หมีแพนด้านะครับเพราะว่า คอมันดำๆแล้วก็ตามันดำๆนะครับเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะครับ โดยผมก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้นู้นนะครับฝนตกนะครับที่บ้านผมก็เลยนึกว่า ฝนยังตกอยู่ผมก็เลยรีบซิ่งรถมาเลยนะครับมาถึงนี่ฝนไม่ตกนะครับแต่มันก็ตกน่าจะตอนประมาณบ่าย 3นะครับที่นี่พวกอะไรพวกหญ้าอะไรยังเปียกๆอยู่เลยตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆนะครับใกล้มืดแล้วเดี๋ยวผม ทำที่นอนก่อนดีกว่านะครับผมก็เอารถมาด้วยนะครับแล้วก็นอนบนรถนะครับ เนี่ยแห้งสนิทเลยนะครับ ผมจะขึ้นรถแล้วก็ส่องวิวรอบๆให้ดูก่อนละกันนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เลยเนี่ย ท้องฟ้ามันครึ้มเมื่อกี้นี้ฝนตกแต่ว่ามันเพิ่งหยุดไป ตรงนี้ก็เป็นซองอาบน้ำวัวนะครับแล้วก็เวลาเราจะ ฉีดยาวัวหรือทายาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาเข้าตรงนี้มันจะได้ไม่ดิ้นนะครับ แล้วก็พวกน้ำกินนะครับต้องขนมาให้กินบนนี้ไม่มีแหล่งน้ำ ไอ้เขียวก็ตักฝนมาสักพักหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่ฝนตก ทำให้มันเนี่ย หนาวๆหน่อย ทางทิศตะวันตก นู่นเลย แสงสีทองพองอำไพ แต่ไม่ส่องมานี้ ตรงนี้มันจะโล่งๆนะครับทำให้ฝนหยุดไป แต่ว่าคืนนี้ไม่แน่นะครับอาจจะตกก็ได้นะครับเพราะว่า ลมเนี่ย มาจากทางทิศตะวันออกนะครับทางนี้เลยแล้วก็คลื่นมาแล้ว เนี่ยคลื่นมาถึงบนนี้แล้วเดี๋ยวดูสักพักนะครับแต่ลมค่อนข้างแรง ไม่รู้จะตกหรือไม่ตกคอยดูอีกที ก็ตรงนู้นเนี่ยโอ้โหหมอกสวยงามมาก ลมค่อนข้างแรงนะครับ เลยมาเป็น ก้อนอย่างนั้นเลย โอ้ลมแรงจะทำหลังคาได้หรือเปล่าแต่ว่าผมเมื่อกี้ผมดูลมแล้วนะครับลมมันมาจากทางนี้ผมก็เลยหันรถอย่างนี้ลมจะได้ไม่ตีผ้าใบผมปลิว โอเคเดี๋ยวทำที่นอนก่อนดีกว่า ก็มัดตะข่ายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบแล้วนะครับว่า มันจะแข็งแรงหรือเปล่า โอ้โห เหล็กมันดังกึกนะครับแต่ว่าแข็งแรงอยู่ชัวร์ๆ สบายเลยทีเดียว ต่อไปทำหลังคา ที่นอนก็เรียบร้อย โดยยกสูงๆเพื่อที่เวลาถ้าฝนตกนะครับ มันจะได้ไหลลงด้านข้างนะครับ ถ้าเราทำเรียบๆเสมอเนี่ยฝนตกมันจะขังเป็นแอ่งอยู่ตรงกลาง เราหลังคาจะพังได้ ก็นี่เลยที่นอนบนตาข่าย หลังกระบะท้าย ข้างล่างนี้ก็ยังมีช่องอีกนะครับ นี่ท่านนอนนี่นอนได้หลายคนนะครับถ้ามาหลายคน แต่ว่าผมนอนคนเดียวก็ยังไม่พอยังมีไอ้นี่ให้นั่ง นอนชมวิวอีกนะครับ แต่ว่าก็ใกล้มืดแล้วตอนนี้ ไอ้หมีแพนด้าก็ยืนอยู่ตรงนู้น บรรยากาศตอนใกล้มืด พวกแมลงกลางคืนก็เริ่มจะร้องกันพวกจิ้งหรีดพวกนี้ แล้วก็เขาลูกนู้นเนี่ยโอ้โหหมอกเต็มเลยทีเดียว นู่น บดบังภูเขาไปเป็นที่เรียบร้อย ก็กินข้าวกับหมูทอดนะครับ แต่ไม่รู้ยังมองเห็นอยู่หรือเปล่าตอนนี้ เปิดไฟดีกว่าจะได้มองเห็น หมูทอด2ชิ้น หลังกินข้าวเสร็จนะครับก็มืดยิ่งกว่าเดิมอีกแต่บนท้องฟ้าก็ยังไม่สนิทนะครับ ยังพอเห็นเป็นสลัวนิดๆอยู่ เดี๋ยวเมื่อกี้มัดอยู่ตรงนี้ผมก็ทำการย้ายนะครับมาอยู่ตรงที่หญ้าเยอะๆสูงๆตรงนี้ มันจะได้กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ตอนที่อยู่ในฝูงเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ มันยังอ้วนๆอยู่แต่พอจูงมาแล้วมัน เปลี่ยนพื้นที่มันไม่คุ้นเคยนะครับมันก็เลยยังตื่นตระหนกแล้วก็ยังงงๆอยู่นะครับว่า เจอกับอะไรอย่างนี้นะครับทำให้ยังปรับตัวไม่ได้นะครับ มันก็เลยผอมลงหน่อยหนึ่ง อายุ4ปีกว่านะครับตัวนี้ เขานี่ไม่ยาวนะครับเขายาวแค่นี้เอง เดี๋ยวลองเลี้ยงไปดูนะครับแล้วก็ให้สมบูรณ์แล้วก็ ลองปล้ำดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรหมีแพนด้านี้ มาตรงหญ้าสูงๆนี่กินยังอร่อยนะครับ สูงประมาณ 40-50 เซนนะครับดูขามันหายไปแล้ว ตาดำๆคอดำๆแขนขาดำนิดหน่อยมันไม่ถึงกับดำหรอกนะครับแต่ว่า มันก็เทาๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตานี่ดำเลย โอเคก็จะไม่รบกวนมันแล้วนะครับ ก็จะกลับที่รถดีกว่า ให้มันกินหญ้าของมันไป ไม่ต้องกลัวนะครับไอ้ตัวนี้มันอยู่ในฝูงเนี่ยมันชอบอยู่ตัวเดียวนะครับมันไม่ชอบรวมฝูง เวลาที่ ฝูงเนี่ยปล่อยไปกินหญ้าหญ้าหมดไอ้ตัวนี้นะครับไม่สนใจ มุดรั้วบ้างกระโดดรั้วบ้างนะครับข้ามรั้วไปกินหญ้าตัวเดียวนะครับที่อื่นนะครับแล้วอิ่มก็มามุดรั้วเข้ามาในฝูงต่ออะไรอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยไปเป็นวันสองวันนะครับค่อยกลับมา ไอ้พวกวัวที่อายุประมาณสัก4 ปี 5 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะไม่กลัวอะไรแล้วนะครับ มันจะไม่สนใจแล้วนะครับ ถ้ามันอยู่ในฝูง แล้วมันโดนตัวอื่นขับไล่เนี่ยมันก็ไปไหนตัวเดียวไม่สนใจเลยนะครับ บางตัวเป็นจ่าฝูงแต่ไม่มีหญ้ามันก็หนีไปกินหญ้าตัวเดียวนะครับแล้วพอหิวก็ค่อยกลับมากินหญ้านะครับไม่ใช่กลับมากินหญ้ากลับมาเข้าฝูงนะครับมาตามตัวเมียต่ออะไรอย่างนี้ โอเคไปดีกว่า ก็สบายหายห่วงแน่นอน โดยเก้าอี้นะครับมัน เดี๋ยวมันจะโดนน้ำค้างนะครับถ้าเราไม่เก็บ แล้วก็ซอดไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่โดนน้ำค้างพรุ่งนี้เช้าจะได้นั่งชมวิวอย่างสบาย ที่นอนอันกว้างใหญ่ สบายนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม สุดยอดเลยนะครับ ถุงนอนใบเดียว ก็ไม่มีปัญหาอะไร ช่วงนี้เนี่ย ถุงนอนใบเดียวเนี่ยยังพอไหวอยู่ แต่อีกสักเดือนหนึ่งนะครับคิดว่า หน้าหนาวมาเต็มๆเนี่ยบางที่นะครับที่มันโล่งๆแบบนี้อาจจะไม่ไหว โดยเมื่อเกือบปีที่แล้วนะครับประมาณกลางเดือนธันวา ผมและมั่วนะครับไปดอยอินทนนท์นะครับ ไปแม่ฮ่องสอนนะครับกอเซโลปายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ คืนที่3ไปนอนอยู่ดอยอินทนนท์โอ้โหหนาวสุดๆนะครับ นี่จะประมาณ10ต้นๆนะครับองศานะครับประมาณ12 13อะไรอย่างนี้นะครับ นอนในเต็นท์แล้วก็ถุงนอนใบหนึ่งแบบนี้โอ้โห หนาวนะครับ แต่ว่าไม่หนาวมากนะครับเพราะอยู่ในเต็นท์ด้วยแล้วก็ถุงนอนหนาด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าโล่งๆแบบนี้ ตายแน่นะครับ <laughs> ไม่ตายหรอกแต่ว่าหนาวแย่แน่นอน ซึ่งหน้าหนาวควรเตรียมเยอะกว่านี้นะครับพวกผ้าห่มอะไรพวกนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็นอนให้มิดชิดนะครับจะดีกว่า หรือถ้าเข้าป่าลึกๆนะครับที่ขี้เกียจแบกผ้าห่มอะไรพวกนี้ต้องเตรียมพวก เสื้อกันฝนนะครับ อย่างง่ายที่สุดนะครับก็เสื้อกันฝนกางเกงกันฝน เวลาหนาวๆเราใส่เสื้อกันฝนกางเกงกันฝนแล้วก็ในถุงนอนอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยดีนอนไม่ค่อยนุ่มแต่ว่าโอ้โหความอุ่นนี่สุดยอดเลยนะครับบอกได้คำเดียว แบบว่าโอ้โหร้อนเลยแหละนะครับอุ่นจนร้อนนะครับ แบบพกเข้าป่าง่ายๆก็พกเสื้อกันฝนต่างๆเบานะครับพกง่ายแต่อาจจะนอนไม่ค่อยสบายแต่ว่าแลกกับ ความอุ่นนะครับก็คุ้มค่าอยู่ ลมก็พอมีนะครับแต่ไม่แรง ก็สบายๆนะครับคงไม่มีอะไรนะครับในค่ำคืนนี้ โดยบนนี้นะครับผมก็มาอยู่บ่อยๆมาประจำนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับบางช่วงก็มีวัวบางช่วงก็ไม่มีวัวนะครับ เพราะบางทีเนี่ยที่อื่นหญ้าเยอะกว่าก็ย้ายไปกินที่อื่นนี้อย่างนี้นะครับ โดยตอนแรก 2-3 วันที่แล้วมีอยู่3ตัวนะครับบนนี้แต่ว่า2ตัวเพิ่งย้ายลงไปข้างล่างนะครับ ไปอยู่กับอีก2ตัวข้างล่างรวมข้างล่างเป็น4ตัวแต่ตัวนี้ไม่เอาไปนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยมันสู้วัวนะครับตัวนี้เพิ่งเอามาจากฝูงมันก็สู้วัวเอาไปรวมกับเขาไม่ได้เพราะข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นคอกเลยนะครับปล่อยอยู่ในนั้นเลย ตัวนี้เอาไปนี่ซัดกันแน่นะครับก็เลยให้มันอยู่ตัวเดียวตรงนี้ โอเค ก็ขอตัวหลับก่อนนะครับถ้าคืนนี้นะครับฝนตกหรือไม่ตกยังไงเดี๋ยวรู้กันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วฝนก็อาจจะมาเป็นบาง ละลอกละลอกแค่นั้น เที่ยงคืนครึ่งนะครับตอนนี้ลมค่อนข้างแรง แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไม่แรงมากเกินไป ลมมันแรงตอนเที่ยงคืนนะครับ ทีนี้ก็เริ่มแรงแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้น ดูว่าสักพักหนึ่งนะครับมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า โอเคขอนอนต่อนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเคก็ฝันดีอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังเที่ยงคืนมานี่โอ้โหบรึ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 บอย่างนี้เลยนะครับ ลมไม่แรงมากแต่ว่าโอ้โห มาเป็นระลอกระลอกเลย6:30ตอนนี้ ก็หนาวนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่ เพราะว่าลมไม่เข้านะครับลมแทรกเข้ามาได้นิดหน่อย โอ้โหเป็นช่องเลย เจอลม แต่ว่ามัดอะไรค่อนข้างตึงนะครับทำให้ แต่บนหลังคาอย่างเดียวที่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ที่อื่นก็จะนิ่งๆ โอ้ สบายเลยทีเดียว โอ้โห ลมแรง วึดวึดวึดเลย โอ้โห สุดยอด ฝนไม่ตกแล้วนะครับท้องฟ้าโล่งโจ้งเลยแดดออกแน่นอนในวันนี้ ว่าลมแรงเอาเรื่อง โอ้โหไอหมีแพนด้านะครับก็หลับนอนอยู่ตรงนั้น นอนทีนี่ตัวหายไปเลยนะครับหายไปในพุ่มหญ้า ทำให้หลบลมได้ดีนะครับทำให้ไม่หนาว หัวโผล่มานิดหน่อยนะครับแล้วก็เขาโผล่มาอย่างนั้น โอ๊ยตื่นแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงผมตื่นเลย โอ้ ลมนี่แรงจริงนะครับ โอ้อยู่ตรงที่นอนก็ไม่ค่อยหนาวนะครับพอออกมานี่โอ้โหลมพัดแป๊บเดียวนี่โอ้โหหนาวมาก ไม่ได้ไม่ได้นะครับต้อง เอาถุงนอนมาห่มอย่างนี้เลย โอ้ สุดยอด เนื่องจากว่าลมค่อนข้างจะแรงนะครับทำให้พวก หมอกทะเลหมอกเนี่ยไม่มีเลย ก็จะโล่งๆอย่างเดียว พวกเมฆอะไรก็ลอยผ่านไปหมดแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวาน ท้องฟ้าโล่งแล้วก็นิ่งเลย ดูพวกดอกหญ้านะครับก็สวยงามดีบกสะบัดเลย มานั่งชมวิวนะครับแต่วิวก็ไม่ค่อยสวย <laughs> ที่จริงแผนการเนี่ยก็คือจะมานอนท่ามกลางฝนตกนะครับแต่ว่าฝนมันหยุดไปซะก่อน ก็เลยไม่ได้บรรยากาศฝนตกเลย ซึ่งหลังจากนี้ผมว่าน่าจะหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วผมว่านะครับ เพราะว่าฝนมันน่าจะหมดแล้วหรือว่าเหลือแค่บางละลอกนะครับ โอเคก็นั่งนี่ชมวิวแล้วก็สักพักก็ไปค่อยๆเก็บพวก ผ้าใบหลังคาแล้วก็ตะข่ายอันนั้นนะครับ โอ้ ทำไมเอาถุงนอนมาห่มนี่หนาวสุดๆ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงตรงนั้นแล้ว ก็ผมก็เก็บพวก หลังคาที่นอนอะไรเสร็จเรียบร้อย ผมจะส่องวิว360องศาให้ทุกคนดูนะครับว่า มันจะสวยงามหรือไม่ ด้วยลมที่มันแรงแล้วก็มันเย็นแล้วก็มันหนาวนะครับ วัวก็เลยนอนอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ตื่นมาแป๊บเดียวแล้วก็นอนต่อ มาดูลาดราวนะครับไม่มีอันตรายอะไรมันก็หลับนอนต่อเลย ก็โล่งๆนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่มีหมอกไม่มีอะไรเลย โล่งๆอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ เนื่องจากว่าลมมันแรงนะครับแล้วก็มันหนาวผมก็เลยเอาเสื้อกันฝนมาใส่เลยโอ้โหกันหนาวได้เป็นอย่างดี ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับโอ้ยหนาวจริงๆอีกหน่อยนี่หนาวสุดยอดแน่นอน